สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน ชื่อวรรณิสากุลโรจน์วีรากรนะคะ เป็นสมาชิกของคริสตจักรพลานุภาพชีวิน อยู่ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรม 27 ค่ะ วันนี้ข้าพเจ้าจะมาเป็นคำพยานและขอบคุณพระเจ้าค่ะ คือเมื่อวันสบาโตเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะข้าพเจ้าได้นมัสการพระเจ้าในช่วง Soaking in Spirit ในเพลงพระวิญญาณพระเจ้าสูงสุด ในขณะที่ข้าพเจ้าได้นั่งคุกเข่านมัสการพระเจ้าอยู่นั้น เกิดการอัศจรรย์ขึ้นกับตัวข้าพเจ้าเองค่ะ ข้าพเจ้าได้สัมผัสถึงแสงประกายสีน้ำเงินเข้มส่องประกายอยู่รอบๆตัวข้าพเจ้า จนข้าพเจ้าสะดุ้งตกใจ มองดูที่แขนตัวเองค่ะนึกว่ามีอะไรมาช็อต แต่ก็ไม่มี ข้าพเจ้าก็ได้นั่งก้มหน้านมัสการเคลื่อนไปกับอาจารย์แม่เรื่อยๆ แล้วคราวนี้เกิดการอัศจรรย์ขึ้นอีกครั้ง โดยเป็นมวลอากาศหนาแน่นขนาดมหึมาสีน้ำเงินเข้ม เข้ามาปะทะต่อหน้าข้าพเจ้า ในขณะนั้นในใจของข้าพเจ้าก็คิดว่านั่นคือพระสิริของพระเจ้า แต่ก็ได้เก็บความสงสัยไว้ ยังไม่ได้ถามอาจารย์แม่ จนมาถึงช่วงเวลาที่พระเจ้าต้องการจะเปิดเผยอะไรบางสิ่งบางอย่างแก่ข้าพเจ้า นั่นคือในเวลา 20:09 น.ข้าพเจ้าได้ตัดสินใจเล่าเรื่องทั้งหมด ที่ข้าพเจ้าได้เจอในช่วงนมัสการนั้น ให้แก่อาจารย์แม่ฟัง ก็บังเอิญ อาจารย์แม่ก็ต้องการที่จะสื่อสาร ในเรื่องงานฟื้นฟูใหญ่ไฟพระวิญญาณครั้งที่ 6 ด้วยเช่นกัน เราสองคนส่งข้อความหากันพร้อมกันในเวลาเดียวกัน คือ 20:09 น.เป็นเรื่องอัศจรรย์มากๆ และในวันนั้นข้าพเจ้าก็ได้เห็นการทรงสำแดงของพระเจ้า และเข้าใจในเรื่องที่พระเจ้าต้องการเปิดเผยอะไรบางสิ่งบางอย่างให้ข้าพเจ้าได้รู้แล้ว ข้าพเจ้าก็ได้รับฟัง เชื่อฟังและปฏิบัติตาม และในสัปดาห์ต่อมาชีวิตของข้าพเจ้าได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในด้านบวก คือพระพรที่ข้าพเจ้ากำลังรอคอยอยู่ ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ แต่พระเจ้าสามารถย่นระยะเวลาให้สั้นเข้า ในเรื่องนี้ข้าพเจ้าขอเป็นคำพยานว่าเป็นความจริงค่ะ ซึ่งข้าพเจ้าจะได้รับพระพรคาดว่าจะเร็วๆนี้ค่ะ พี่น้องที่รัก ข้าพเจ้าขอหนุนใจทุกๆท่านนะคะ ขอให้เชื่อในพระองค์เถิด อย่าละทิ้งพระองค์ แล้วพระองค์ก็จะไม่ละทิ้งทุกท่านเช่นกัน เพราะพระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราทั้งหลายเสมอไปจนกว่าจะสิ้นยุค ขอบคุณพระเจ้า อับบา Father
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้าค่ะ วันนี้อาจารย์ถือโอกาสขอมาเชิญชวนเลยนะคะ เพราะเราจะจัดงานฟื้นฟูใหญ่ไฟพระวิญญาณครั้งที่ 6 ที่สระบุรี ตามคำเรียกร้องของพี่น้องหลายคนมาก หัวข้อของเราที่จะพูดกันหนักมากเรื่องนี้คือฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ผู้ทรงประทับอยู่กับพวกเราและในพวกเราทั้งหลายเราทุกคนผู้เชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าจำเป็นอาจารย์บอกจำเป็นที่สุดเลย ที่เราจะต้องได้รับการประดิษมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ ดังนั้นเตรียมตัวได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะ หลายคนก็จองมาแล้ว อาจารย์รู้ว่าข่าวก็บอกออกไปบางคนส่วนตัวกัน ก็หลายคนก็จองมาแล้วนะคะ แต่ว่าก็ต้องรีบจองเพราะว่าจำนวนที่นั้นก็จำกัดด้วยนะคะเราก็ทำตามที่น้องเรียกร้องทั้งจังหวัดใกล้เคียงทั้งโคราชเมืองกาญนครนายกนะคะหรือจากภาคอีสานก็ไม่ไกลเลยที่จะเข้ามา แม้แต่ทางใต้ก็จองมาแล้วนะคะดังนั้นอาจารย์ขอให้โทรมาค่ะไม่เก็บค่าผ่านประตูไม่มีค่าลงทะเบียนนะคะคราวนี้เราอยากจะให้พี่น้องเนี่ย ถวายด้วยหัวใจเพื่ออาคารใหม่ของคริสตจักรแล้วแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เคลื่อนไหวในใจพี่น้องนะคะโทรศัพท์จองที่นั่งลงมาค่ะจองที่นั่งมาได้ในเบอร์นี้นะคะดังนั้นพบกันค่ะที่สระบุรีไร่อรุณวิทย์เสาร์อาทิตย์ที่ 27-28 กรกฎาคมนี้ค่ะเริ่มประตูเปิดตั้งแต่เวลาเที่ยงของวันที่ 27 ค่ะขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ